ทุกคน รีวิวส้มตำเผ็ดมากค่ะ สั่งในแอปแอนนะคะ ก็ลองสั่งดูว่า เอ๊ะ เผ็ดมากนี่จะเป็นยังไง นี่เท เพิ่งเทนะคะ อื้อหือ ทุกคน พริกเบ้อเร่อเลย แต่ถามว่ารสชาติเป็นไง จะบอกว่ารสชาตินะ คืออร่อยสุดยอดน่ะ กินหนึ่งครั้งแล้วต้องสั่งอะ พอสั่งเราสั่งเองไม่เป็นไง แล้วก็วันนั้นมันเผ็ดอร่อยไง เราก็สั่งแบบนี้เลย อื้อหือ ลองชิมก่อน อร่อย อร่อยมาก กินกับอะไรคะทุกคน เคยเห็นไหมคะ ไข่ข้าวค่ะ กลับกล้องยังไง กลับไม่ได้ เนี่ย แล้วก็ มีอะไรอีกคะ ให้กินคู่กันได้ นี่ค่ะ หมูแผ่น รีวิวชีวิตชาวหอวันนี้นะคะ ถามว่าอร่อยไหม เด็ดที่สุดค่ะ แล้วก็อะไรอีก อ่ะ ผักค่ะ วางนิดนึง อื้อหือ อร่อยมาก แค่นี้แหละ บ๊ายบาย